โอ้
Hvorhen her?
นี่เบบี้ดีมาสิ
โอ้
Wow.
เอ๊ะ
เอาอีกครับ กรอบแล้วค่ะหมูของเรา
Og der så. Åh, så får du også en fin gave. Åh, ho, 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 ho.
โอ้
Nej, nu, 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 นี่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 
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันสำคัญของครอบครัวอีกวันหนึ่งค่ะ แม่ย่าไม่ได้ไปกินอาหารคริสต์มาสด้วยกันค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับลูกชายคนเล็กค่ะ ปีนี้พวกเราก็ไปจัดงานที่บ้านลูกสาวคนโตกันค่ะ ตอนนี้แดนแล้วก็เดวิดกับนาตาลีมาเอาของขวัญที่บ้านแม่ย่ากันค่ะ แม่ย่ากับน้องชายจะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์สีเนี้ยค่ะ อยู่ชั้นแรกเลยค่ะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้ปรุงรออยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่าปรุงมีอาการรู้สึกจะเจ็บคอหน่อยๆ ไปเที่ยวนอร์เวย์มาค่ะ อากาศเย็นจัด ก็ไม่อยากขึ้นไปหาแม่ย่า เพราะว่ากลัวจะเอาหวัดไปติดแม่ย่าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ปรุงมาที่สวนใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ มาขุดมันฝรั่งก่อนที่จะไปบ้านลูกสาว จะมาดูมันฝรั่งว่าที่อยู่ใต้ดินปลูกไว้ค่ะ จะได้เอาไปต้มกินในวันคริสต์มาสค่ะ
Åh, jeg kom til at ødelægge en kartoffel.
เออระวังลูกไม่ไม่ไม่สับค่ะเอาเดวิดมาเก็บลูกมา
Ja. Øh.
Åh. David kartofler.
นี่ อาตาลีนี่ค่ะ ทางนี้ค่ะนี่มีต้นมันอยู่เนี่ย
Der er også kartofler her.
อ่า
Kartoffel der.
เนี่ยเดวิดสิ
Tag den, David. Take it. Der er endda flere, mand. Grav, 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 grav. David, tag den, tag den.
Jeg kan godt bruge den,
Ja, selvfølgelig. Tag den her, mor.
Ja, det er der, der kraver. Og så ødelægger du den mere.
Hun ødelægger den.
นาตาเลียก็จอบสับมันฝรั่งขาดเลยค่ะ
<laughs>
แล้ว
โอ้
Hvorhen her?
นี่เบบี้ดีมาสิ
โอ้
Wow.
เอ๊ะ
เอาอีกครับ
Hvad er gode?
ดีนะคะวันนี้อากาศไม่หนาวหิมะก็ไม่ตก ถ้าไม่งั้นแล้วหนาวกันแย่เลย
Christmas Eve? <laughs>
นี่ครับเดวิด อู้คุณแม่สับไปเลยนาตา
Sådan.
Wow.
ลี
Åh, meget.
นี่ นี่
Okay. Nu.
อู้เดวิดลูกใหญ่มากเลย
Wow, mor.
ว้าว
Wow.
ตายแล้ว
Åh, den blev lidt skåret.
นี่
Den blev skåret i to stykker.
Ja, Mark.
อ่ะ
คุณแม่ jeg rykker lige den der.
จับออกดิลูกเอามือจับออกก็มา
Hold da op. Må jeg så se?
เดี๋ยวเล่ากัน
Åh, hold op. Hold da helt op.
นาตาลีเอาลูกเอาใส่นะมีแครอทด้วยค่ะเพื่อนๆหัวไม่โตเท่าไหร่
Mm. Åh.
ปลูกติดกันเยอะเลยค่ะ
Gule aftensdag. Det må jeg nok sige.
หัวเล็กๆค่ะ
Imponerende. Imponerende.
Jeg kan ikke bare trække noget.
เนี่ยดึงขึ้นดึงขึ้นหัวมันเล็กมาก เลย
Hold da op.
Læk, læk, læk.
Det må jeg nok sige. Ej,
ว้าว
det var da utroligt.
ดึงสลัดเอาดินออกครับ เด็ดเอาใบออกก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปล้างที่บ้านลูกสาวค่ะ ถ้าไม่เก็บกินก็เสียดายค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแครอทนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะ ลูกเล็กๆ ล้างให้สะอาดแล้วกินเล่นอร่อยดีกรอบๆ กินได้แบบสบายใจค่ะ มีบีทรูทด้วยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้เยอะเลย ตอนนี้มันตายหมดแล้วค่ะนี่ มีแต่หัว บีทรูทใส่ปุ๋ยขี้ม้าอย่างเดียว <laughs> พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ก็หัวใหญ่อยู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาด มีเยอะเลยค่ะ
Og rødbeder, det er noget af det sundeste i denne verden.
หัวใหญ่อยู่ค่ะ แต่เป็นพันหัวป้อมป้อม ลูกไม่ไม่ใช่พันยาว พอแค่นี้ก่อนค่ะ ได้เยอะอยู่นะนี่ <laughs> มันฝรั่งค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มนะกินตอนเย็นเนี้ยค่ะ ไปกันค่ะ เพื่อนๆ ไปบ้านลูกสาวกันค่ะ เดี๋ยวปรุงจะอบ เอาเกลือโรยแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็จะเอาหนังไปต้มก่อน แล้วก็เอาไอ้น้ำส้มสายชูทา บางคนก็เอาเกลือโรยแบบนี้แล้วก็อบได้ค่ะ ทาด้านนี้ด้วยให้มันเค็มๆหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาใบกระวานเสียบลงไปเนี่ยค่ะ จะได้หอมๆ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปอบใช้ไฟ สองร้อย องศาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำร้อนลงไปในถาดนี่เลยค่ะ เวลาไปอบความร้อนก็จะมีไอขึ้นมาแล้วก็ทำให้หมูสุก คงจะใช้ไฟเป็นเป็นไฟหมุนค่ะ เป็นพัดลม นี่ค่ะเพื่อนๆมันฝรั่งจากสวนของเราค่ะ เดี๋ยวพุงจะเอาบรอกโคลีกับแครอทลงไปต้มเลยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำต้มผักนะทำซอสค่ะ น้ำจะได้หวานๆสลัดค่ะเพื่อนๆ กินอะไรก็ขาดผักไม่ได้ เนี่ยค่ะ ลูกสาวเขาจะจัดโต๊ะไว้รอแบบนี้ค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสที่จะกินกับหมูอบกันค่ะ นี่จะเป็นน้ำต้มผักแล้วก็ต้มมันฝรั่งน้ำเขาจะหวานมากเลยค่ะ แล้วเราจะใส่เครื่องปรุงเป็นซุปผักไปหนึ่งก้อนค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย นี่จะเป็นแยมค่ะ แยมที่ทำจากสตรอเบอรี่ ใส่พริกไทยป่นลงไปด้วย นี่จะเป็นนมสดค่ะ เพิ่มความมัน อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำของที่เดนมาร์กเนี่ยค่ะ จะเพิ่มสีลงไปในซอส ซีอิ๊วนี้จะไม่มีความหวาน เหมือนซีอิ๊วดำที่เมืองไทยค่ะ ใส่ใบกระวานลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม เป็นสมุนไพรด้วยค่ะ นี่เป็นแป้งข้าวโพดละลายกับน้ำเย็นค่ะ ใส่ลงไปในนี้ของเราจะได้ข้น รสชาตินี้เราเติมตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ กรอบแล้วค่ะ หมูของเรา อืม น่ากินอยู่ค่ะอากาศหนาวกับอากาศร้อนปะทะกันควันออกเต็มเลย นี่จะเป็นอาหารคริสต์มาสของเราค่ะ มีผักต้มแล้วก็อันนี้เป็นหมูอบค่ะ หมูกรอบ อันนี้จะเป็นเป็ดอบใส่เห็ดหอมแล้วก็มีงาขาวโรยอยู่ด้านบนค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมูอบ นี่ก็เป็นซอสค่ะ เครื่องเคียง แตงดองค่ะ นี่จะเป็นมันฝรั่งที่เราไปขุดมาจากสวนวันนี้ สลัดผัก ส่วนนี้จะเป็นขนมปังที่มีไส้กระเทียมอยู่ข้างในค่ะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งเชื่อมกับเนยแล้วก็น้ำตาลค่ะ
Velkommen til. Nu har min kone lavet den dejligste julefrokost til os og på juleaftensdag.
มาทานอาหารคริสต์มาสด้วยกันกับพวกเราค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่งอร่อยนะ อืมซี่พี่แป้ง
Man kan godt bede om sovsen, tak.
Kartofler skal du også have noget? Der både
กำลังหิวกันเลยค่ะ
Der er jo hård kamp om sovsen her.
ชอบไหมอันเนี้ย Så tænker jeg også, det er fint nok. Hvem vil gerne have?
Skål!
Skål. Ah, glædelig jul.
โอ้
Ja, skål.
กินข้าวไหม
นี่ค่ะซอสที่ปรุงทำ หมูอบค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อน
Og så Kvickly. Ja, ja. Kvickly. Kvickly. Det er god champagne. Men sådan noget der.
ๆอืมหนังกรอบกรอบ
Kun det her mærke, jeg kan godt lide.
อร่อย ค่ะ
Alt andet kan jeg ikke lide.
En mos.
Ja, nu er virkelig godt. Det skal være koldt. Hvis ikke det er koldt, det smager.
Og der er meget
Glædelig jul.
God.
มันฝรั่งจากสวนค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ
Åh, og de
มันฝรั่งที่ขุดมาใหม่ๆเนี่ยรสชาติจะหวานค่ะ
Så skulle jeg læse min linje op foran alle, og jeg kunne bare ikke, fordi de stiger. Øh, ja.
อืมหมูอบหนังกรอบๆค่ะ
Tag den sammen.
เบบี้แครอทจากสวนค่ะ
อันนี้มันแข็งเนี่ยตรงนี้
กรอบทั้งหวาน หัวไม่ใหญ่ค่ะแต่
Det skal ikke tyde næste gang. Danmarks økonomi er lidt stærkere end tyskernes på en eller anden måde.
Er det det?
Nej, nej, fordi der, der er nogen, der ikke kan finde ud af det. Der er nogen, der ikke kan finde
เป็ดอบค่ะเพื่อนๆอืมนุ่มๆ
ตอนนี้พวกเรากินอาหารกันเสร็จแล้ว แล้วก็ลูกๆก็เก็บชามไปล้างกันค่ะ ก็เก็บชามไปก็เต้นไปด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาในการเปิดของขวัญแล้วค่ะ เด็กๆชอบมากเลยช่วงนี้
คลิปเลย
กินได้แล้ว อะไรนะเนี่ย ของเล่นอีกแล้วเหรอ
ว้าว นาตาลีซื้อลูกให้ยูนเหรอ
ลีลาการเปิดของขวัญต้องเต้นก่อนค่ะ พ่อก็ซื้อเครื่องซ่อมให้ค่ะ
ซ่อมบ้านให้คุณแม่แล้วใช่ไหมคะ โอ้โห
Her i dag
ในช่วงที่
er
เด็กๆกำลัง
de fem børn her,
เปิดของขวัญกันอยู่
og er rent søde
แดนก็เข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดซานตาคลอส
børn. Har, har I været gode i år?
แล้วก็ออกมาค่ะ พาคินเขาก็ สงสัย ก็ถามว่าใช่คุณตาแดนไหมใช่คุณตาแดนไหมเขาถามใหญ่เลยค่ะ
Har I været gode? Det var for lidt, unge mand. Ho, ho, ho. Åh, så får du også en gave. Og der er sød.
Ja.
Åh, så får du også en fin gave. Ho, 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 ho. Ej, så er den tom. Så er der ikke mere tilbage.
ขนม
เอาไปซื้อขนม
ได้เท่าไหร่คะ
เฮ้ย fem hundrede.
โอ้ โอ้พาคินได้อะไรเนี่ย ยูริแมนให้อะไรครับ
มาแน่
อือหือ
มาแน่
Tusind tak, mor.
เรียกว่าสลิดลูก
Elsker dig.
ลูกชายขอบคุณให้ของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ลูกชายเดวิดซื้อให้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรข้างใน เย้แปรงสีฟัน
Man går så
อันนี้จะเป็นของขวัญที่แม่ย่าให้มาค่ะ
Du åbner.
หยิบกันไปคนละชิ้น ในกระดาษนี้เราก็จะเอามาขูดค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์เหมือนกันสามตัวเราก็จะได้เงินค่ะ แต่ละรางวัลก็มีราคาแตกต่างกันจากรางวัลเล็กไปหารางวัลใหญ่ค่ะ
พาคินชอบไหม
ชอบเยอะมากเลย
นี่ก็เป็นของขวัญของพาคินเนี่ย
Det er
<laughs> เด็กๆก็จะได้ของขวัญเยอะค่ะ
og og, og min
วันคริสต์มาสนี่เป็นวันสำคัญของเด็กๆเลยแหละ ตอนนี้ได้เวลากินขนมหวาน เป็นขนมที่ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ถั่วแอลมอนด์แล้วก็นมสดค่ะ แล้วก็จะมีซอสเชอร์รี่ รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อันนี้เป็นซอส เป็นขนมหวานประจำคริสต์มาสค่ะ ต้องมีทุกบ้าน
Så vil det ikke kigge. Hold øje.
ราดด้วยซอสเชอร์รี่เนี่ยเข้ากันมากเลย หวานๆมันๆ เปรี้ยวๆค่ะ
Ja, det er, det er jo meget de. Man skal have bind for øjnene nu.
Jeg ved ikke, hvor den er henne.
Den tager first hearts. Ja, må vi gerne begynde at spise?
ค่ะ กินได้เลย
Nej, det, det, det må man altså.
Thank you, thank you. Skal du ikke?
ในถ้วยขนมนี้จะมีถั่วแอลมอนด์อยู่หนึ่งเม็ดค่ะ เป็นเม็ดที่ใหญ่กว่าเพื่อน
Mere?
นอกนั้นจะเป็นถั่วแอลมอนด์ ที่สับเป็นชิ้นเล็กๆถ้าใครได้เม็ดแอล
Og så lille. Lille.
Jeg sværger, jeg har set den der hundrede gange.
มอนด์ทั้ง เม็ดก็จะได้ของขวัญค่ะ
Det var virkelig en lille en.
อร่อยมาก
นะครับ
เวลากินขนมวันนี้ต้องใช้สมาธิค่ะ ถ้าเกิดเราเคี้ยวเร็วๆเนี่ยจะไปถูกเม็ดแอลมอนด์ค่ะ <laughs> เม็ดแอลมอนด์ก็แตกเราก็จะไม่ได้ของขวัญค่ะ
Jeg har den.
Hvorhen?
Her kom.
Øh.
Jeg vidste det! Ja, jeg fik den på første bid, og så var det ikke.
<laughs>
Må jeg se?
Wow.
Må jeg så se? Vi
Haha, første bid.
øh,
เดวิดกินช้อนแรกก็เจอถั่วแอลมอนด์แล้วค่ะ
er det,
ก็บอกเขาเดิน
Nå.
ไปที่ห้องน้ำแล้วก็ไปคายออก
det er deres første hjørnetand.
ไอห่อกระดาษไปแล้วก็ใส่ กระเป๋า
Jeg ikke god så rigtigt ud.
Uh,
Mandlegave.
wow.
Må jeg lige se?
Tusind tak.
ตอนนี้เดวิดกำลังเอาของขวัญขึ้นมาตั้งบนโต๊ะ เราจะเล่นเกมแย่งของขวัญกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกเต๋าแบบนี้ค่ะเขย่า เนี่ย เอาใส่แก้วอย่างเงี้ย แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็คว่ำ
Ja, far.
อันนี้แดนจะได้
Det,
ของส่วนตัว
det er kun min.
ว่าแดนเป็นหวัดค่ะ ถ้าได้เลขหกก็จะได้ของขวัญค่ะ
Hov,
ไม่ได้
en femmer.
นี่เป็นเลขห้า อ่า คนต่อไป
คุณแม่
ตอนนี้เรายังไม่จับเวลาค่ะ เพียงแต่เขย่า ถ้าใครได้ เลขหกก็จะได้ของขวัญ
Ja, det skal man.
พอของขวัญวางอยู่บนโต๊ะเนี่ย
Tre.
ไปอยู่กับทุกคนหมดแล้วทีนี้เราก็จะเขย่า
Her har Tager Kan.
ลูกเต๋าอีกทีนึง แล้วก็จับเวลา แล้วก็แย่งของขวัญกันค่ะ
ความครั้งสุดท้าย ไม่ได้แล้วนะเดวิด
Yes!
โอ
เย้
Jeg har
Derovre.
Hvad er det det?
stor gave.
Ja, det kan
Den, den derovre.
Jeg har stor gave.
อ้าว นาตา ลีก็ได้
Jeg ved ikke, hvilken gave jeg skal have. Den her, men nej. Den her.
Nej, må, må, må,
Den er tung.
må man så, når man har fået en gave? Tre gange?
Der er Oh, så
Åh.
Wow.
aggressivt.
Hvad tager du?
หากินได้สามชิ้นเลย โอ้โห กองใหญ่ๆนะ
Der er nogen ขโมยได้นะจะจับเวลา
โอ้ เซ็ก อ่า
Åh.
ได้แล้วบุงได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ
Den er så fake. Øh.
Ja, det er sikkert ved at dø.
ของ ขวัญที่วางอยู่บน
Er du sikker?
Ja.
นี้ทุกคน
<laughs> Kvæl
Vi
ก็ได้
hinanden.
bliver så tolv minutter.
ไปหมด แล้วค่ะ
<laughs> Ja.
ทีนี้เราก็จะมา
Ja.
tolv.
ตั้งเวลา
tolv minutter.
Nej, tretten.
Okay.
สิบสอง
tretten.
นาที แล้วก็จะมาเขย่าลูกเต๋าอีก
Ja, tretten.
แล้วก็
Nu start.
Nu starter vi.
แย่งของขวัญกันค่ะ
Nu, nu starter jeg.
ตอนนี้เราต้องรีบทำเวลา เพราะว่าเวลามีแค่สิบสอง นาทีค่ะ นาตาลี
Klar. Hvad?
แย่งของขวัญคนแล้ว ได้เลขหกค่ะ
Hvad er det?
Ja. Det for alle sammen.
แย่ง ของขวัญตอนนี้จะ
Kom nu lige stille her.
เป็นตอนที่สนุกค่ะเพื่อนๆ
Eller, ui, det er hår.
โอ้
Det er hår,
พากินได้อีกแล้ว โอ้โห
โอ้
Åh, Parkin, det skal.
Nej.
Kom så!
Ui.
โอ้
Hvorfor tager I alt for mig?
แดน ฟ้าแดนได้แล้ว
Hvad er galt? Hvad er galt med at tage på parken?
Parkin skal lige der!
โอ้
Nej, nu, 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 ni, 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 ja, ja, nej, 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 kom her.
Så, kom så.
Ja, du må gerne få en gave.
Jeg stjæler fra parken igen.
Ja, så må du.
ปากินโชคดีมากเลยได้เลขหกประ
Hvad er det her?
จำเลย
Stjæl for dem, altså.
Værsgo.
Kom så.
Ui.
Ui.
Mm.
สามคนนี้แย่งกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้เลขหกเดี๋ยวก็ได้เลขหก
Jeg tror lige.
โอ้เซ็กซ์อ่ะนาตาเลีย
Wow.
Åh.
เอาไปให้ลูก
Øh, ja.
โอ้
Åh.
แดนได้อีกแล้ว แย่งของขวัญกันอีกแล้ว
Yeah. Må
Ej.
หมดเวลาแล
gerne få en
Det er ikke gyldigt.
้ว
Det er bare
Tiden er gået.
gaver.
Må gerne få en gave.
Alle.
ตอนนี้เวลาหมดแล้วก็พวก เราก็เริ่มเปิดของขวัญกันแล้วค่ะ
Nå, skal jeg se her. Nu fik whisky her.
คนไหนได้น้อย คนที่ได้เยอะก็แบ่งให้กันตอนที่เวลาหมดเวลาแล้วค่ะ
Da da da.
ของแดนได้ขวดน้ำ พากินได้อะไร ครับ
Prøv
Det her er en del.
pas, holder øje med en fake.
ได้ช็อกโกแลตเหรอ
Den er udløbet.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปรุงได้ทั้งหมดหกชิ้นได้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันค่ะ แต่แบ่งให้ลูกชายไปหนึ่งชิ้น ตอนแรกเล่นไม่ได้ไม่ได้เลขหกกับเขาเลยค่ะ เอาไปทำมาได้เยอะเลย และนี่ก็เป็นของขวัญที่พวกเราเล่นเกมแย่งของขวัญกันในวันนี้ค่ะ นี่เปิดออกมาแล้วก็จะมีช็อกโกแลตมีของอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ
Nu er juleaften slut. Vi har fået dejlig mad, pakkelej. Julemanden har været der, og det har været en dejlig aften.
วันนี้กิจกรรมในครอบครัวของเราในวันคริสต์มาสก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปรุงและครอบครัวด้วยนะคะ และไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย